จะปลดล็อกการเมืองประเทศไทยได้วิกฤตการเมืองไทยของเราเป็นมาร้อยชั่วอายุคน แต่ละคนพยายามจะปลดล็อกด้วยคำว่าประชาธิปไตย มันก็เกิดปัญหาวิกฤตต่างๆนานาเกิดขึ้น เพราะวันนี้เราจะนำเสนอแนวทางใหม่นอกตำรา เขาเรียกว่าตำราโลกคู่ขนาน ให้พวกเรามาศึกษาดูว่าทางรอดเพื่อจะปลดล็อกของประเทศได้บ้าง ต้นเหตุจริงๆของวิกฤตเหล่านี้เขาว่าอันดับหนึ่งเกิดจากสงครามเทวดาอ้าวงงละ สงครามเทวดาเนี่ยถ้าเขากล่าวว่าถ้าเทวดาทำสงครามนะใครเดือดร้อนก็คือประชาชนเดือดร้อนนี่คือประเด็นหนึ่ง สองก็คือเกิดจากการชิงความเป็นใหญ่ของโรควิญญาณสายสามสายคือสายสุโขทัยอยุธยาและก็สายกรุงธนและสายจักรี ซึ่งโดยมีสามมหาราชในการนำเพื่อชิงความเป็นใหญ่ก็คือมีพระนเรศวรสายสุโขทัยพระเจ้าตากสายกรุงธนแล้วก็จักรีก็มีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นสายจักรี และคนที่เป็นทายาทในรับตรงนี้วิญญาณสายสุโขทัยเขาเรียกว่าสายประชาธิปัตย์ สายประชาธิปัตย์ส่วนกรุงธนก็คือสายเพื่อไทย ส่วนจักรีคือสายทหารนี่คือการชิงความเป็นใหญ่มาชั่วตั้งแต่ปรีดีพนมยงค์ปรีดีมาทวีบุญเกตแล้วก็จอมพลแปลกแล้วก็มาถึงสมัยป๋าเปรมทักษิณยิ่งลักษณ์แล้วก็ลุงตู่ปัจจุบันมันเกิดอะไรขึ้นนี่คือประเด็นหนึ่งเขาว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากสามใหญ่ และที่สำคัญที่จะปลดล็อกเหล่านี้เขาว่าจะปลดล็อกประเทศไทยไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริงมันเป็นราชาธิปไตย เพราะฉะนั้นทุกคนพยายามมาศึกษาเรื่องคำว่าราชาธิปไตยให้ลูกหลานเราศึกษาให้ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปเน้นประชาธิปไตยวิกฤตต่างๆก็จะเกิดขึ้นไม่รู้จักจบดังนั้นการนำเสนอรูปแบบใหม่ก็คือให้ทุกคนเข้าใจคำว่าคำว่าราชาธิปไตยเพื่อให้ลูกหลานของเรานี่คือทางรอดทางหนึ่งในเพื่อจะแก้ต้นเหตุหรือปลดล็อกของประเทศไทยเกิดวิกฤตปฏิวัติสวัสดีครับ